สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงเหรียญสองบาท ที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่มีราคาแพงถึงเหรียญละ หนึ่งแสนบาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอให้ชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงไม่สับสนไม่เข้าใจผิดนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพราะว่า จะเป็นประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆเวลาที่ผมลงคลิปให้ความรู้ในคลิปต่อๆไปนะครับ เหรียญภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ ก็คือเหรียญสองบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญแบบที่ระลึกนะครับหรือว่าเหรียญวาระนะครับ เป็นเหรียญสองบาท งานปีต้นไม้แห่งชาติประเทศไทยนะครับ หรือที่เรียกกันสั้นๆทั่วไปว่าเหรียญต้นไม้นะครับ เป็นเหรียญสองบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบภาพเหรียญตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจอณตอนนี้ ยังเป็นเหรียญที่ยังไม่นิยมนะครับยังราคาถูกนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักสิบเท่านั้นนะครับ และก็ยังไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ จะสามารถขายให้ได้กับคนที่ยังไม่มีแล้วอยากจะได้พอดีณเวลานั้นเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญ แบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลธรรมดานะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ยังราคาถูกนะครับยังขายให้ไม่ได้ทุกคนด้วยนะครับ ราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคาหลักแสนก็เหรียญรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหรียญแบบภาพที่สองที่ผมจะขึ้นให้ชมณตอนนี้ เห็นไหมครับ ก็เป็นเหรียญสองบาท ที่ระลึก งานปีต้นไม้แห่งชาติ แต่ว่าเป็นแบบ ขัดเงานะครับ ก็สังเกตตามภาพเลยนะครับ ว่าแบบขัดเงานั้นเป็นแบบไหนนะครับ จะแตกต่างกับแบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ ถ้าแบบขัดเงานะครับมีราคาถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับจึงทำให้มีราคาแพง เป็นที่นิยมของนักสะสมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นภาพเปรียบเทียบระหว่าง แบบนิกเกิลธรรมดาที่ราคาถูก และก็แบบขัดเงาที่ราคาแพง ขึ้นเปรียบเทียบทั้งสองแบบให้ชมก็แล้วกันนะครับเห็นไหมครับ ทางซ้ายมือทางหน้าจอคือแบบธรรมดานะครับไม่มีราคาราคาถูกนะครับ ส่วนทางด้านขวามือทางหน้าจอเป็นแบบขัดเงานะครับ ซึ่งแบบขัดเงานะครับจะราคา หนึ่งแสน บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะครับจึงทำให้เป็นที่ต้องการของนักสะสม นะครับ ราคาแพงนะครับหายากนะครับ ส่วนแบบทางซ้ายมือนั้นหาง่ายนะครับยังราคาถูก